คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามโดยพันธะเดี่ยวเนี่ย เขาแทนด้วยขีดเดียวถูกไหม ถ้าสองขีดเรียกพันธะคู่ สามขีดเรียกพันธะสามแบบนี้น่าจะพอรู้ตั้งแต่สมัยม.ต้น วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ ว่าระหว่างสามอันนี้ค่ะพันธะเดี่ยวคู่สาม ใครมีความยาวพันธะมากที่สุดคือในหนังสือเรียนเนี่ยเขาเฉลยเรียบร้อยแล้วถูกไหม ว่าคนที่ยาวที่สุดเนี่ยคือพันธะเดี่ยวค่ะ เราลงมาพันธะคู่และสั้นที่สุดพันธะสาม สาเหตุเพราะอะไร สมัยที่ฉันเรียนม.ปลาย ครูก็เอะอะให้ครูจำเลยแต่วันนี้เราจะมีการทดลองนะมาจากองค์การนาซาไม่เขินกันการทดลองมากที่กูควานควานหาอะไรว่ากรรไกรอะ อ่ะ นี่คืออะไรนี่คือกระดาษนะมหัศจรรย์มาก <laughs> สมมตินี่คือกระดาษ มีขนาดเท่ากันเลยนะเออเต็มไปหมดเลยอย่างนี้นะนะโอเคนะ สมมติกระดาษแผ่นนี้ไม่มีการแบ่งเลย ใช้เต็มเต็มเป็นพันธะเดี่ยวก็จะยาวมาก แต่ถ้าสมมติกระดาษขนาดเท่าเดิมเนี่ยพี่แบ่งเป็นสองส่วนค่ะกูแบ่งสองส่วนแล้วนะนี่แบ่งเป็นสองส่วนนะ <laughs> ทำไมเจ๊อ่ะฉีกค่ะแบ่งเป็นสองส่วนเจ๊ นี่แบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็มาวางค่ะกลายเป็นพันธะอะไร พันธะคู่ค่ะเห็นไหมสั้นลงแล้วค่ะ โอ้โห การทดลองนาซาแบบที่กูบอกแป๊บนึงกูติดก่อน ไม่น่าอะไรเจมถึงถามหา ของ อ่านี่เดี๋ยวกูแปะพันธะคู่ก่อน <laughs> นี่เห็นไหมพอสองอันเป็นพันธะคู่แล้วค่ะนี่นี่นี่ก็สั้นลงแล้วค่ะ ตรงไหนเออขาวๆนี่พันธะคู่สั้นลงแล้วถูกไหมนี่เปรียบเทียบพันธะเดี่ยวนะพันธะเดี่ยวคือไม่มีการแบ่งเลยก็จะยาวที่สุดมึงเห็นไหมส่วนพันธะคู่เนี่ย แบ่งครึ่งหนึ่งแล้วมาซ้อนกันมันก็จะสั้นลงคำถามพันธะสามล่ะอ่ะกูใช้อันเดิมที่เป็นพันธะเดี่ยว แบ่งเป็นสามส่วนแบ่งเป็นสามส่วนแล้วนะคือไงสามส่วนวะสามส่วนแล้วนะ โอ้โหนี่ <laughs> ไม่ต้องอะไรหนึ่งน้องคนลุ้นให้กูละสองสามอ่ะสามส่วนนะสามส่วนแล้วก็มาวางก่อน อ่ะแต่แป๊บนึงนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย กูบอกแล้วการทดลองเนี้ยค่ะมาจากนาซาเลยนะคะ นาซานาซาคืออะไรร้านเหล้าแถวบ้าน <laughs> อุ้ย โอ้ยพี่ไม่ไม่ไม่พูดถึงเหล้าแล้วพี่รับไม่ได้ค่ะเรื่องเหล้าเนี่ยเกลียดมากค่ะ คืออะไรก็ไม่รู้จักค่ะ <laughs> โอเคเห็นฉันก็รู้อยู่แล้วค่ะ หมายเรียนนะคะ โอ้ยปีสี่ค่ะปริ้นอยู่แถวรุ่นนะคะ อาร์ ซี เอ ค่ะ <laughs> ปริ้นอยู่แถวนั้นเป็นหมาแถวนั้นนะคะ แต่ไหมคะเป็นหมาอยู่แถวนั้นนะคะตอนนี้คือดีขึ้นค่ะเพราะอะไรไม่มีเวลาไปค่ะเอาพันธะสามค่ะสามส่วนอ่ะสามส่วนนี่ อ่ะหัวกูบังอีกสามส่วนเออตอนสามส่วนเห็นไหมเอามาวางกันก็จะสั้นลงเพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบค่ะโอ้โหการทดลองแม่งนาซามากเดี๋ยวกูขยายรูปกูก่อน นาซาไหมวันนี้ พูดนาซาเนาะ อ่ะ นี่พันธะเดี่ยวแม่งโคตรยาวเลย อ่ะพันธะสามแบ่งเป็นสามส่วนก็สั้นไหมอ่ะพันธะสามกุ้ยมีที่แล้วอ่ะ พันธะสองพันธะคู่ เออ ตก <laughs> ลงใครยาวที่สุดลูก พันธะเดี่ยวเด็กไม่มีการแบ่งเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นพันธะเดี่ยวยาวที่สุดเพราะไม่มีการแบ่งค่ะ รองลงมาคืออะไรแบ่งเป็นสองส่วนค่ะคือพันธะคู่ค่ะ ส่วนสั้นที่สุดคือแบ่งเป็นสามส่วนค่ะเพราะแบ่งเป็นสามส่วนก็ต้องสั้นที่สุดเพราะฉะนั้นสั้นที่สุดก็คือพันธะพันธะสามค่ะเพราะฉะนั้นสรุปได้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถนึกถึงการเปรียบเทียบความยาวโดยนึกถึงการเอากระดาษขนาดเท่าเดิมแบ่งนะคะถ้าไม่แบ่งเลยก็จะเป็นเส้นเดียวพันธะเดี่ยวก็จะยาวที่สุด แต่ถ้าแบ่งเป็นสองส่วน ก็จะสั้นลงลงมาเป็นพันธะคู่สั้นรองลงมา ส่วนแบ่งเป็นสามส่วนพันธะสามก็จะสั้นที่สุดค่ะจบเพราะฉะนั้นในห้องสอบแม่งคิดอะไรไม่ออกก็นึกถึงการทดลองนาซาเราด้วยค่ะ <laughs> ว่าพันธะเดี่ยวยาวสุดสรุปแล้วนะ รองลงมาแบ่งเป็นสองส่วนคือพันธะคู่ค่ะ พันธะคู่กูเบี้ยวเลยค่ะ แล้วก็สั้นที่สุดคือแบ่งเป็นสามส่วนก็คือพันธะสามค่ะ พี่คะมีพันธะสี่ไหมคะแบ่งเป็นสี่ส่วนไม่มีค่ะมีแค่พันธะสามเพราะฉะนั้นสามก็เลยสั้นที่สุดนะคะดังนั้นเราก็กลับมาดูนะคะ ในหนังสือเขาก็เลยเขียนแบบนี้ค่ะว่าคนที่ยาวที่สุดนะคะก็คือคนที่ไม่แบ่งเลยนะคะก็คือพันธะเดี่ยวก็จะยาวที่สุดนะคะ รองลงมาค่ะพันธะคู่แล้วสั้นที่สุดคือแบ่งเป็นสามส่วนก็คือพันธะสามค่ะ แป๊บนึงนะใครโทรมาวะ โทรมาล้านรอบแล้วมันเป็นอะไรของมึง <laughs> ใจเย็นๆต่อมาพูดถึงความแข็งแรงเคยเห็นอีมันจะมีว่านักแบบนักอะไรวะนักคาราเต้ป่ะวะ ที่เขาจะเอาอิฐมาวางซ้อนกันอะเออระหว่างสมมติถ้าแกมองพวกนี้เป็นอิฐแผ่นที่หนึ่ง หนึ่งชิ้น นะพันธะเดี่ยวอิฐหนึ่งชิ้นพันธะคู่อิฐสองชิ้น พันธะสามอิฐสามชิ้นอันไหนแข็งแรงที่สุดอิฐสามชิ้นถูกไหมถูกไหมสามชิ้นอ่ามือกูพังค่ะ ถูกไหมพวกเราอ่ะสักชิ้นยังไม่หักไม่ทำไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นลองคิดระหว่างอิฐหนึ่งชิ้นกูเหนื่อยแล้ว อิฐสองชิ้นนะหรืออิฐสามชิ้นคนที่แข็งแรงที่สุดก็คืออิฐสามชิ้นมาวางเนี่ยเอามือฟัน มือพังค่ะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงอิฐสามชิ้นแข็งแรงที่สุดค่ะจึงเปิดเห็นไหมสามชิ้นแข็งแรงที่สุด รองลงมาสองชิ้นพันธะคู่และดอยที่สุดคือชิ้นเดียวพี่ไปกระโดดกระโดดอาจจะหักก็ได้เพราะฉะนั้นชิ้นเดียวคือขีดเดียวพันธะเดียวแข็งแรงน้อยที่สุดจบ แล้วไงต่อ <laughs> ตะกี้ฉันเพิ่งพูดค่ะ เฮ้ย พลังงานพันธะ แปลตามกับความแข็งแรงค่ะ สองอันนี้แนวโน้มเดียวกัน เนี่ยเนี่ยไอพลังงานพันธะแปลตามกับความแข็งแรงเพราะฉะนั้นในสามตัวนี้ใครที่แข็งแรงที่สุด ก็จะมีพลังงานพันธะมากสุดกลับมาดูใครแข็งแรงสุดว่าอุ๊ย สามชิ้นคือพันธะสามพันธะสามแข็งแรงสุดเพราะฉะนั้นถ้าพันธะสามแข็งแรงสุด พลังงานพันธะพันธะสามมากสุดตรงนี้พันธะสามเลยมากสุดค่ะ ผู้เปิดค่ะโอ้จริงด้วยค่ะ เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ สองตัวนี้แปลตามกันค่ะแบบที่เราบอก เห็นไหม แปลตามกัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มเดียวกันเลยค่ะ ความแข็งแรงอันไหนแข็งแรงมาก พลังงานพันธะก็มาก เพราะฉะนั้นพันธะสามแข็งแรงมาก พันธะสามก็มีพลังงานพันธะมากค่ะ จากนั้นสิ่งที่เราจะชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งคือ สองอันนี้ค่ะ อะไรเจ๊ แนวโน้มตรงข้ามกันค่ะ เขียนไปค่ะ แนวโน้ม โอ้โห เจ๊เสียงดังตกใจ แนวโน้ม ตรงข้ามกัน เทคนิคค่ะ อยู่ในห้องสอบ ถ้าตื่นเต้น ไม่ยากค่ะ นึกถึงพันธะเดี่ยว ไม่มีการถูกแบ่งเลย มันก็ต้องยาวที่สุดค่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นพันธะเดี่ยว ไม่มีการแบ่งเลย ไม่เหมือนพันธะสอง มันคือการแบ่งครึ่งแล้วก็สั้นลง หรือพันธะสามแบ่งสามส่วนก็ยิ่งสั้นค่ะ ส่วนพันธะเดี่ยวเป็นกระดาษที่ไม่มีการแบ่งเลยก็ต้องยาวที่สุด เพราะฉะนั้นพันธะเดี่ยวยาวสุด แต่แข็งแรงไหม ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ไม้แผ่นเดียวไม่ค่อยแข็งแรง เพราะฉะนั้นพลังงานพันธะด้อยสุดค่ะ และอีกอันหนึ่งถ้าจำได้ควรจะจำนะ เพราะมันจะทำให้เราอะทำข้อสอบเร็วขึ้น คือสองอันนี้ แนวโน้มตรงข้ามกันค่ะ อะไรที่มีความยาวพันธะมากสุด พอไปพูดถึงพลังงานพันธะจะน้อยสุด สองอันนี้แนวโน้มตรงข้ามกัน อันนี้สำคัญ ดอกจันพระหมีควายไป เราจะมาฝึกทำแบบตื่นเต้นว่าจำไม่ได้ว่ามันมีหลักการยังไง มาฝึกเขียน ซี สอง เอช สอง ค่ะ ทำไงดี มันมี H สองตัวถูกไหม เราจะแบ่งครึ่งค่ะ มาเลยค่ะ พี่มาเขียน ซี สอง เอช สอง ค่ะ เพราะพี่น่ารักอะ ซี สอง เอช สอง มันมี C สองตัว สมมติเราจำหลักการในหน้าสามเก้าไม่ได้นะ สมมติ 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 แต่เหมือนเรื่องจริงแต่ว่า สมมติ เหมือนเรื่องจริงแต่มึงจำไม่ได้ ทำไงดี ในเมื่อมี H สองตัว แล้ว C มีสองตัว ก็เลยแบ่งครึ่งค่ะ ไอ้ H สองตัวเนี้ย แบ่งครึ่งให้ไปทางซ้ายหนึ่งตัว H และทางขวาหนึ่งตัว H ค่ะ เนี่ย ถูกป่ะมี H สองตัวก็แบ่งครึ่งค่ะ เอานี้ไป H หนึ่ง เอานี้ไป H หนึ่ง แล้วไง ดูพร้อมกันค่ะ เราเคยสอนบอกแกแล้ว H เป็นอะตอมปลายเสมอ เนื่องจาก H มีเลขออกซิเดชันบวกลบหนึ่ง ก็จะมีหนึ่งแขนพันธะเท่านั้น หรือไงคะเจ๊ จากนั้นเองจำได้ไหม คาร์บอนอยู่หมู่ สี่ค่ะ ต้องมีสี่แขน อีกรอบคาร์บอน ในเรื่องไฮโดรคาร์บอนต้องมีสี่แขนเสมอ กลับมาดูค่ะ คาร์บอนอันนี้ไปแล้วหนึ่งแขน จะเป็นสี่แขนขาดอีกสาม โอ้ ครบสี่แขนแล้ว เช่นเดียวกันคาร์บอนอันนี้ครบสี่แขนเรียบร้อยแล้ว นี่แหละค่ะ คือรูปร่างของ ซี สอง เอช สอง เห็นไหมเราสามารถเขียนได้แม้ว่าเราอาจจะจำหลักการในหน้าสามเก้าไม่ได้ค่ะนะโอ้ยละสบายใจจังเลย ต่อมาค่ะ ซี สอง เอช สี่ มันมี C สองตัวค่ะทำไงดี ในเมื่อมี H สี่ตัว ก็แบ่งครึ่งค่ะ ถูกป่ะมี H สี่ตัวก็แบ่งครึ่ง เอา C ทางซ้ายเนี่ยแบ่งครึ่งเป็น H สองตัวค่ะ แบ่งครึ่งเป็น H สองตัว แล้วก็ C ทางขวาก็แบ่งครึ่งเอา H อีกสองตัว เห็นไหมง่ายแล้วค่ะ H สี่ตัวก็แบ่งครึ่ง เอานี้ไปสอง ซ้ายมือไปสอง ขวามืออีกสองค่ะ แล้วไง H เราเคยสอนแล้วค่ะ เห็น H เมื่อไหร่เป็นอะตอมปลายเสมอ H มีเลขออกซิเดชันบวกลบหนึ่งแปลว่าต้องการหนึ่งแขน หนึ่งแขน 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 ต่อมาฉันสอนแกแล้วค่ะ ในเรื่องของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน คาร์บอนด้วยความที่อยู่หมู่สี่ต้องมีสี่แขนเสมอ กลับมาดูค่ะ คาร์บอนตัวนี้ต้องมีสี่แขนเสมอ แต่คาร์บอนนี้สองแขน จะเป็นสี่ขาดอีกสอง ใครโทรมาเนี่ย สองรอบแล้วไม่ถูกละ ส่งของชัวร์เลย สั่งอะไรเต็มไปหมด แล้วพ่อแม่ฉันชอบสั่งในนามฉันว่าเขาตื่นเต้นเราสั่งแบบ <laughs> มันแก่แล้วนะ พวกเขาตื่นเต้นอ่ะ <laughs> กูลงมาก ชอบให้เบอร์ฉัน ต่อมา ซี สอง เอช หก อ่ะ มี C สองตัว ด้วยความที่มี H หก ตัวก็แบ่งครึ่งค่ะ ก็คือเอาซ้ายไปสาม ขวาไปสาม เพราะฉะนั้นซ้ายก็เอาไป สาม H ค่ะ โอ้โห ทำไม H มันเล็กเงี้ย ขวาก็เอาไป สาม H ค่ะ คือแบ่งไปอย่างละสามค่ะ จากนั้นใส่แขน H ก่อนค่ะ เราจะใส่ปลายให้แขนครบเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ปลายก่อน ด้วยความที่ H อยู่ปลายเราก็ใส่ก่อน H มีเลขออกซิเดชันบวกลบหนึ่งก็มีหนึ่งแขน ต่อมาคาร์บอนในเรื่องนี้ต้องมีสี่แขนเสมอ ปรากฏคาร์บอนอันนี้ สามแขนค่ะ จะเป็นสี่แขนขาดอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งแขน เออ เสียงแหลมาก เมื่อเสียงแหลเสร็จ เต็มหยิบปากกาไฮไลท์ สีฟลุงฟลิง เขาให้แกเปรียบเทียบความยาวพันธะกับพลังงานพันธะของใคร ขีดเส้นใต้ของ C กับ C ที่มีไฮไลท์สีชมพูอ่อนๆ มาดูพร้อมกัน สารตัวแรกพันธะ C กับ C พี่ไฮไลท์สีชมพูคือพันธะสาม สารตัวที่สอง C กับ C พันธะคู่ค่ะ สารตัวที่สาม C กับ C พันธะเดี่ยวค่ะ กูไฮไลท์ค่ะ ไอสิ่งที่เราไฮไลท์สีชมพูเนี่ยคือสิ่งที่เขาถามเนี่ย C กับ C อันนี้พันธะสาม C กับ C อันนี้พันธะคู่ อันนี้พันธะเดี่ยว เขาเปรียบเทียบอะไร เต็มตัวตอบค่ะ เราน่ารักค่ะ เขาให้เปรียบเทียบความยาวพันธะค่ะ ใครยาวที่สุด ฉันบอกแกแล้ว คนที่ไม่ถูกแบ่งจะยาวที่สุด ก็คือพันธะเดี่ยวค่ะ พันธะเดี่ยวยาวที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเองก็ไม่รู้ว่าในสามรูปนี้ใครเป็นพันธะเดี่ยว อ๋อ นี่ไงพันธะเดี่ยว ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่พันธะเดี่ยวยาวที่สุด ก็ต่อตัวนี้ยาวสุด ตัวนี้คือ ซี สอง เอช หก เพราะฉะนั้น ซี สอง เอช หก ยาวที่สุดค่ะ โอ้แม่งกูขี้เกียจที่เป่งเลย เราลงมาใคร ก็คือคนที่แบ่งเป็นสองส่วนค่ะ สองส่วนก็คือพันธะ พันธะคู่ค่ะ อ่ะ อุปกรณ์นาซากูพังไปแล้วค่ะ <laughs> เคลียร์พันธะคู่ก็จะยาว รอลงมาค่ะ พันธะคู่ก็คือตัวนี้ค่ะ คือ ซี สอง เอช สี่ ค่ะ และสั้นที่สุดคือแบ่งเป็นสามส่วนก็คือพันธะสาม ก็คือ ซี สอง เอช สอง ค่ะ อุปกรณ์นาซาไหม มึงเหมือนเหมือนงบประมาณไม่พอ <laughs> ใครใครที่มีญาติเป็นครูแล้วงบประมาณงบประมาณไม่พอนี่ค่ะเข้าใจจ้ะ <laughs> ต้องหาของรอบตัวละ มันทำให้เราอยู่รอดได้มากขึ้นนะคะ เมื่อได้ที่สุดค่ะ นี่คือความยาว เราจะมาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งคือพลังงานพันธะ ฉันบอกแกแล้ว พลังงานพันธะ ตรงข้าม กับความยาวพันธะค่ะ ไหนอะเจ๊ นี่ไง เอ๊ะ นี่ไง สองอันนี้ตรงข้ามกัน โอ้โหจำได้แล้วเจ๊ ความจำสั้น เพราะฉะนั้นค่ะ สองอันนี้ตรงข้ามกัน นั่นแปลว่าเครื่องหมาย ก็จะเปลี่ยนค่ะ จากเดิมเนี่ย อันนี้ ซี สอง เอช หก ที่เป็นพันธะเดี่ยว ยาวที่สุด แต่ถ้ามาพูดถึงความแข็งแรงจะด้อยที่สุด ก็คือพลังงานพันธะจะด้อยที่สุด แย่ที่สุดค่ะ ก็คือเครื่องหมายแค่เปลี่ยนจากเครื่องหมายมากกว่าเป็นน้อยกว่าเท่านั้นเองค่ะ แค่เปลี่ยนเครื่องหมายนั่นเองเธอเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายจบค่ะ และแอบเขียนไปนิดนึงค่ะ ว่าอันนี้แนวโน้มตรงข้ามกันค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ หนูไม่เขียนได้ไหมเรื่องของมึงค่ะ เขียนไปเถอะค่ะแง่แนวโน้มตรงข้ามกัน